ยกแล้วนะคะ ยกแล้วค่ะ อ่าลอยฟ้าแล้วลอยฟ้ามาแล้วนะคะ อ่ายกมาแล้วยกยกมาจากหลังบ้านคุณเต่าทองคุณนายแล้วนะคะ มาทางนี้แล้ว มาบ้านตุ่มตาม มาบ้านน้องแพม
ขอบคุณมากที่หันกล้องให้ครับผมหันหันกล้องให้ด้วยนะ
จ้าจ้าจ้า จะเอาเข้าบ้านตุ่มตามคนนี้จะไล่ได้ไม่ได้ ดูนะคะจะเอาเข้าได้ไหม จะได้ ไม่บังกล้องเนาะ เขาเล่นเลยกองทรายเขา บ้านลอยฟ้าระวังโดนรถเด้อ บ้านลอยฟ้าลอยฟ้าต่อนะคะ ผ่อนเดือนละห้าร้อยกี่เดือนนี่
ไม่ดีสอง
ผ่อนเดือนละห้าร้อยสองเดือนเหรอ
โอ้ยติดรถ
ติดรถเพลิน ต้นหมอต้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
รถเบิ้งทางไปใส่บด
ต้นบ่เห็นหุง
พี่ข้างหน้าดูรถ
เดี๋ยว
มันต่ำรถ
เอาเอาเอาไป อย่าไปพูดอีกจังน้อยมันต่ำรถ
เลี้ยวซ้ายคนน้ำหนาก็มืดเนาะบ่เห็นหุงเนาะ อืม ไป คนนำหน้าก็ไม่เห็นทาง คนนำหน้าไม่เห็นทาง เอาตั้งก่อนค่อยขยับเข้าไปถ้างั้น อืม คนนำหน้าพอเห็นทางไหม
เสาครับเสาหลังเสาหลังเสานี้เสานี้ครับเสานี้ ไปได้ต้องเราต้องยกเอายกเสานี้เอา
มันติดมันติด
ยกได้อยู่ยกได้อยู่
ยกเสาให้เหยียบเข้าไปหน่อย
มันติด
ถอยกลับมามันติดไม่ได้
อีกหน่อยเดียว
โอ้เอาจนได้เนาะ ชิดซ้ายชิดซ้าย
ทิศทางไหนดี
ชิดข้างซ้าย
ทางไหน
ชิดข้างซ้าย
ถ้าเราเราถอยมากเกินไปน้ำมันจะเวลาฝนตกมันจะย้อน
แล้วทิศทางไหนพี่นายซ้ายหรือขวา
ชิดบ้านคุณนายดีกว่า
ทิศทิศนี้ดีกว่ามันฝนมันจะได้ไม่
อ่าอ่าทิศบ้านพี่นายครับทิศบ้านพี่นายเนาะ
หลบฝนด้วย
หรือว่าจะเกี่ยวไว้ทางเดินบอก
ทางเดินนี่ก็ได้
ไปทิศนี้เลย
เดี๋ยว
โอเคนะคะก็น้องตูมตามกับน้องแพมก็มีมีห้องใหม่อยู่แล้วนะคะ
ห้องเก็บของ
ค่ะไม่เป็นไรครับ
ห้องเก็บของร้านค้าร้านค้าน้องแพมของฝาก
แต่ใครใครที่ได้ห้องได้นอนห้องนี้นะคะเรียกว่าโชคดีเพราะอะไรคะว่า
ต่อไปจะรวย
ใช่แล้วจะจะรวยเหมือนคุณนายนะ
ใครได้นอนห้องนี้แล้วต่อไปจะรวย
คุณนายเคยนอนมาแล้วครั้ง
ต่อไปเราก็จะยกของกลับมาคืนจ้ะ อ่าเราจะตั้งบ้าน
แม่เราก็เอาเตียงมาทางนี้ได้เตียงก็ทางนั้นไม่ได้
นะ เออมันเข้าไม่ได้ มันต้องมาทางนี้ เตียงต้องเข้าทางทางข้างหน้าเด้อ
เตียงก็ต้องเข้าข้างหน้าได้
ไปเดี๋ยวพวกเราช่วยกันยกเตียงเนาะ มาเข้าด้านหน้า
โอเคนะคะเสร็จสำเร็จแล้วรอแต่ยกของ
เราต้องสามัคคี
จัดแต่งนะคะ
มีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กกอกสเตชันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ